สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเรื่อง การ สร้าง playlist นะครับ ช่วยในการจัดหมวดหมู่ วิดีโอนะครับ นอกจากนั้นก็จะช่วยในเรื่องของ ผลทางด้าน เอส อี โอ ด้วยนะครับ เราสามารถที่จะใส่สิ่งต่างๆลงใน playlist ได้หลายอย่างนะครับ ทั้งคลิปที่เป็นคลิปของ คนอื่นนะครับ หรือว่าจะเป็นลิงก์นะครับ ใส่เข้าไปได้นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ มาที่ playlist นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็มาที่ playlist playlist ก็ตอนนี้นะครับ มันก็จะเป็นแค่ไลฟ์วิดีโอนะครับ เป็น playlist อัตโนมัตินะครับ ที่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งนะครับ ตัวนี้อัตโนมัติขึ้นมานะครับ ผมก็จะ ใส่ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า สร้างรายได้ด้วย YouTube นะครับ ก็ สร้าง playlist ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นว่า มันสามารถที่จะใส่ description ตรงนี้ได้นะครับ รายละเอียดนะครับ ตรงนี้นะก็ จะเอาลิงก์อะไรมาใส่ก็ก็ได้นะครับ ลิงก์ที่ใส่เนี่ยอาจจะเป็นลิงก์ของเอ่อ เว็บที่เราต้องการเว็บที่เกี่ยวข้องหรือว่าเป็นลิงก์ที่ โฆษณานะครับ เราก็มาใส่ได้นะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคเรื่อง ลิงก์ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้มาดูเรื่อง playlist ก่อนนะครับ โอเค ก็ วิธีการก็คือว่าเรา ไป add วิดีโอนะครับ ก็คือไปดึงวิดีโอเข้ามาใน playlist ของเรานะครับ เราสามารถที่จะค้นหาวิดีโอที่เราต้องการได้นะครับ จะเป็นวิดีโอของใครก็ได้นะครับ ที่มีอยู่ข้อมูล นะครับ หรือว่าจะเป็น วิดีโอที่เราเราใส่ ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วก็ copy link เนี่ยของของคลิปต่างๆมาใส่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกวิดีโอของตัวเองนะครับ ผมจะเลือก โอ้ยมันไม่ได้ แสดงว่าข้อมูลยังไม่เก็บนะครับ ก็ใส่ชื่อเนื้อหาของผมนะครับ บางทีเนี่ยเอ่อ YouTube เนี่ยข้อมูลเขาจะเยอะมากนะครับ เวลาตัวเนี้ยอาจจะหาไม่เจอนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราก็ใส่ keyword เข้าไปนะครับ เทพเดียว นะครับ ไม่มีนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็ไป copy ยู อาร์ แอล มานะครับปิดไปแป๊บหนึ่ง โอเคไปที่ My Channel นะครับ ที่ My Channel นะครับ ย้อนกลับลงไปหาวิดีโอที่ต้องการนะครับ ย้อนกลับไปโอเคนะครับ เอาวิดีโอนี้นะครับ แล้ว copy link มานะครับ
สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม
โอเคนะครับ ก็กลับไปที่เดิมนะครับ กลับไปที่เดิมก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ สร้างรายได้ตรงนี้นะครับ ที่เราสร้างเอาไว้แล้วนะครับ ก็ add video นะครับ แล้วก็ไปที่ ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วก็วางวิดีโอที่เราต้องการ โอเค ก็จะขึ้นแล้วนะครับ ก็จะเป็นวิดีโอที่ผมใส่นะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการ เราต้องการตัวคลิปอื่นอีกนะครับ เราก็ใส่เพิ่มนะครับ ดูว่า ดูว่าคลิปเรามีอะไรมั่งนะครับ เราก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ หรือจะเป็นคลิปคนอื่นก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นของเรานะครับ เราก็จัดเรียง
สวัสดีครับวันนี้วัน
โอเคนะครับ เข้ามาที่ playlist ตรงนี้นะครับ อ่าโอเค เราก็ไปที่ add video นะครับ ตรงนี้เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ ใส่ ยู อาร์ แอล เข้าไปนะครับ แล้วกด add video ก็จะได้ playlist video นะครับ คราวนี้นะครับเราก็สามารถที่จะปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ แล้วแต่เราเรียงลำดับได้นะครับ หรือว่า จะใส่ ข้อมูล เพิ่มเติมอื่นๆนะครับ ก็ใส่ได้นะครับ ตัว playlist นะครับ เราก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ เหมือนกับ ชื่อของวิดีโอนะครับ เราก็สามารถที่จะแก้ไขได้ แล้วก็สามารถตั้งค่าได้ ตั้งค่าได้หลายอย่างนะครับ สามารถจะตั้งเป็น Public เปิดสาธารณะก็ได้ Private ก็ได้นะครับ ตั้งค่าว่า จะให้ เป็นแบบไหนเรียงเรียงตามลำดับแบบไหนก็ได้นะครับ Manual นี่คือเลือกเองนะครับ Most Popular คือเป็นที่นิยมที่สุดนะครับ แล้วก็อันนี้ เรียงมาก็คือตามลำดับเก่าใหม่นะครับ โอเคนะครับ ก็ตัวอื่นฟังก์ชันตัวอื่นนะครับ ลองกดเลือกดูเลือกเล่นดูนะครับ มันก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ก็อธิบายเรื่อง playlist นะพอสมควรนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบก็ Subscribe นะครับ กดแชร์ กด ไลค์นะครับ หรือถ้าสนับสนุนผมนะครับ ก็ กดลิงก์นะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีลิงก์นะครับ ช่วยช่วยสนับสนุนนะครับ แต่แล้วแต่นะครับ โอเค ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ